แล้วเขาเราถ้าจัดจ้าไปอยู่
อยู่นู่นมันจะไม่ได้วิ่งได้เดิน
ไม่ทำอะไรไงแบบ
อืม
นี่บอกว่าทั้งวัน
ไม่ต้องโบก
อันนี้เขาแบบต้องการคนแบบเข้มแข็งแบบ
อืม
เห็นได้ข่าวว่ามันชอบแบบตรงบ่ายมันชอบนอนที่เปาเลือกมาแบบมึงเอาอีกแล้วนะมึงเป็นดาราหน้าจอแล้วนะกลับกล้องมึงนั่งนอนแล้วนะอะไร
อืม
แล้วเปาคงจะย้ายไปแหละ
คุณแม่
เออ
เพราะว่าฟิตเนสไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อ๋อก็ชอบเข้มงวด
อืม
คุณแม่ก็
บอก
เห็นหน้าไม่ได้
อืมแต่เขาเข้มงวดอยู่
คุณแม่คุณแม่
ส่งให้พี่เปาดูพี่เปาเขาก็ต้องเล่นหนักเขา
ใช่แล้ว
กินแล้ว
เราพริกหยวกไม่เผ็ด
กินจนจะอิ่มแล้ว
ทำงานได้แต่ว่า
มันเหมือนปวดขามัน
เออมันต้องนั่ง
กินเนี่ยกินกับพริก
อืมกินบักพริก
กินแบบพริก
เออเมื่อคุณดิบโยอะ
พริกมันไม่เผ็ดไงมันเป็นพริกหยวก
ต้องใส่พริกด้วย
แกใส่พริก
พริกเม็ดน่ะ
แกเอาพริกไปเผามันเลยไม่เผ็ด
มาไหนเนี่ย
พริกหยวกไปเผาป้าเขาทำ
อ๋อ
ป้าเขาทำ
ยายวันเขาไม่โอนหรอกกับข้าวเขาหนูโอนเงินให้ลูกตุ๊ก
อืม